ถ้าตอนแรกเป็นตัวเตี้ยที่จองทีแรกก็ต้องมาโหลดอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ก็จัดทรงใหม่
ใช่ครับจัดทรงใหม่อันนี้ก็อย่างนี้ก็โหลดหน้า2หลัง3แต่ว่าถ้าอย่างของลูกค้าเปลี่ยนมาเป็นตัวสูงมันก็เหมือนใส่แม็กอย่างเดียว ไม่ต้องโหลด กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูวันส่งมอบกันนะครับซึ่ง เมื่อวานนะถ้าใครได้ดูข่าวนะครับที่ว่าเรื่องอะไรนะการไม่ให้นั่งเบาะแคปอะไรพวกนี้ใช่ไหมก็ ยังไม่รู้ ว่าสุดท้ายแล้วจะมีการเรียกร้องหรือว่า อะไรยังไงก็ไม่รู้แหละก็เดี๋ยวก็ต้องดูอีกทีนึงแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่เซลล์ต้นเนี่ยจะมาส่งรถแคปนั่นแหละฮะก็คิดว่าเดี๋ยวต้องเจอลูกค้าถามคำถามนี้แน่นอนนะครับซึ่งถ้าตามกฎหมายเขาไม่ให้นั่งแต่ว่า ก็ยังไม่รู้หลังจากนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ อลุ่มอล่วยหรือดีขึ้นไหม นะฮะก็ต้องดูกันนะครับเพราะว่าต้องบอกว่า คือรถแคปเนี่ยก็เป็นรถยนต์รุ่นหนึ่งนะที่ขายดีมากๆแล้วคนเนี่ยใช้เยอะมากๆซึ่งตามบ้านนอกเราอ่ะจะใช้แคปเป็นหลักนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าด้วยราคาของแคปอ่ะมันถูกกว่า4ประตูประมาณ100,000นะครับแล้วบางคนมองว่าเป็นใช้งานได้ สำหรับบ้านนอกเนี้ยเอาไปใส่ปุ๋ยใส่อะไรพวกนี้ครับมันค่อนข้างที่จะใส่ได้เยอะกว่า4ประตูก็เลยออกแคปไปนะแต่อันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตอีกทีหนึ่งที่ต้องดูกันเดี๋ยววันนี้เราไปส่งมอบกันก่อนครับ ขยับเอาเลิกก่อนเลยใช่ไหมครับเดี๋ยว ต้นจะได้อธิบายการใช้งานสักแป๊บหนึ่งครับผม นี่ครับเป็น Highlander นะครับวันนี้ครับคุณผู้ชม ลูกค้าจริงๆอ่ะลูกค้าต้องบอกว่ารักพี่เสียดายน้องนะครับตอนแรกลูกค้าจองตัวนู้นไว้ นะครับ ถ้าตอนแรกเป็นตัวเตี้ยที่จองทีแรกก็ต้องมาโหลดอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ก็จัดทรงใหม่
ใช่ครับจัดทรงใหม่อันนี้ก็อย่างนี้ก็โหลดหน้า2หลัง3แต่ว่าถ้าอย่างของลูกค้าเปลี่ยนมาเป็นตัวสูงมันก็เหมือนใส่แม็กอย่างเดียว ไม่ต้องโหลดก็ความนิ่มก็ต่างกันหน่อย <laughs> ครับผมเดี๋ยวผมอธิบายให้พ่อนั่งข้างบนเลยก็ได้ครับผม นะครับผมก็ กระจกไฟฟ้าอะไรพวกนี้ปกติเนาะกระจกมองข้างเวลาปรับก็ถ้าสมมติเราจะปรับบานขวานะครับให้เราบิดตรงนี้หมุนมาทางขวาก่อน
อืม
นะครับแล้วโยกซ้ายโยกขวาขึ้นลงเอามันจะเป็น4ทิศทางลักษณะแบบนี้ นะครับผมไฟหน้านะครับปรับสูงต่ำได้เลขปกติจะอยู่ที่เลข0ถ้าเรากดลงมาเรื่อยๆเนี่ยไฟก็จะต่ำลงมา
อืม
นะครับ แก้วน้ำกดเด้งออก
เฮ้ยสูงต่ำอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนะครับไฟอ่ะปกติจะอยู่ที่หน้าปัดอยู่แล้วที่ก้านตัวนี้อยู่แล้วนะครับไฟสูงไฟต่ำเหมือนเดิมปกติ แต่ตัวนี้มันจะเข้ามาในเรื่องสมมติเราบรรทุกของหนักไฟหน้าเชิดขึ้นกิ่งไม้เราทำให้หักเหแสงลงมาได้ นะครับ พวงมาลัยนะครับตัวงัดลงอยู่ข้างล่างตรงนี้ นะครับสามารถดึงเข้าดึงออกโยกขึ้นโยกลงได้ ลองปรับดูครับว่าประมาณไหนดี
ล็อก
ล็อกดึงขึ้นมาล็อกเลยครับ ได้ไหมฮะ มันจะแข็งนิดนึง
อืม
ครับผม นี่ครับส่วนเกียร์ถอยหลังเนาะก็ยกตรงนี้นะครับแล้วก็ดันซ้ายสุดผลักขึ้นไปข้างหน้าใช่ครับ
อ๋อยกขึ้น
ใช่ครับแบบนั้นเลยครับ
เหมือนเกียร์ล็อก
ใช่ไหมครับเหมือนกันใช่ไหม <laughs> นะครับส่วนระบบแอร์อะไรก็เป็นปุ่มหมุนปกติเลย
อืม
หน้าจอเครื่องเล่นเดี๋ยวลองเข้าเกียร์ถอยหลังดูก็ได้ครับ ครับเหยียบคลัตช์ไปก็ได้ครับ นะครับหน้าจออะไรพวกนี้ก็จะขึ้นมีเส้นกะระยะอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ส่วน ใต้เบาะแคปนะครับตัวนี้จะมีพวกอุปกรณ์แม่แรงนะครับอยู่ใต้เบาะแคปต้นใส่ไปให้เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม
ใช่ครับผม ก็เรียบร้อยครับ
อ่า
เอาเลิกกี่ออกกี่โมงครับหรือว่าเรียบร้อยเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยครับครับ
ไปเจอไหมครับวันนี้
ไปครับ
<laughs>
กุญแจมีสองดอกเหรอ
ใช่ครับ ต้องคอยดูประตูหลังนิดนึงนะครับถ้าบางทีประตูหลังมันไม่สนิทนะแล้วไฟมันอาจจะยังโชว์ประตูต้องปิดประตูหลังใหม่นะครับ ครับ นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงพวกเอกสารต่างๆนะครับของไฟแนนซ์เนาะที่เราทำสัญญากับไฟแนนซ์ไว้เดี๋ยวเขาจะตามไปให้เราอีกทีหนึ่งพร้อมระบุวันในการชำระงวดก็จะมีการ์ดจ่ายงวดให้นะครับจะไปจ่ายที่เซเว่นโลตัสเคาน์เตอร์เซอร์วิสได้หมดหรือธนาคารก็ได้ นะครับแล้วก็อย่างที่ต้นบอกเอาเข้าศูนย์ทุกๆ10,000 โลหรือ6 เดือนเข้าที่นี่ได้เลยก่อนเข้าก็ ที่ไลน์หาผมก็ได้นะครับเพื่อว่าวันนี้จะเข้ากี่โมงอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมทำการนัดหมายล่วงหน้าให้
หมื่นกิโล
อะไรนะฮะ 10,000โลหรือ 6 เดือนถ้าสมมุติใช้รถน้อยนะ
หมื่นกิโล
ถ้าใช้รถน้อยเนี่ย6 เดือนแต่วิ่งแค่ 5,000 โลก็เอาเข้าที่รอบ6 เดือนมันจะได้ตัดคูปองที่เราได้มาให้ครบตามรอบตามระยะไปเลย ครับผม อันนี้ก็เรียบร้อยหมดนะครับ
ฮะ ไม่หกกี่แล้ว
โอเคไม่ดีเลย
หกกี่ไปทั้ง
ฮกกี่ใหญ่หรือฮกกี่เล็กครับ
ใหญ่
ฮกกี่ใหญ่ออกซ้ายนี่เลยครับ สวัสดีครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับ นี่ครับก็ยินดีกับลูกค้าด้วยนะครับผมก็วันนี้มารับรถ นะฮะ เป็น Highlander นะครับ ไปแล้วครับคุณผู้ชมก็ ขอให้ลูกค้าเดินทางปลอดภัยนะครับเฮงๆรวยๆกับการใช้งานเอารถไปทำมาหากินนะครับซึ่งต้องบอกว่า ลูกค้าเจ้านี้นะฮะคุณผู้ชม คือจริงๆอ่ะที่ผมคุยกับลูกค้าเมื่อกี้เนี่ยคือจริงๆลูกค้าน่ะเป็นคนที่ชอบรถสีเทาแลมโบอยู่แล้วตอนแรกอ่ะลูกค้าจองเป็นตัวนี้ นะฮะนี่ลูกค้าจองเป็นตัวนี้ Space Cab ครับผม Space Cab เกรด S เครื่อง 3,000 จริงๆลูกค้าจองเป็นตัวนี้นะแต่เผอิญว่า น่าจะคุยกันใหม่แล้วคงจะไม่ชอบในเรื่องของ รถตัวเตี้ยนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวยกสูง นะครับเปลี่ยนเป็นตัวยกสูงนะครับก็เลยเอาสีเทาแลมโบเหมือนเดิม แต่ก็เอาเป็นตัว LDA ซึ่งตอนแรกลูกค้าก็คิดเยอะนิดนึงเพราะว่าตอนแรกอ่ะลูกค้าจองตัวนี้ใช่ไหมก็สั่งผมติดจอ ใส่ล้อแม็ก นะครับติดจอใส่ล้อแม็กแต่ว่าพอเป็นตัวสูงปุ๊บจอไม่ต้องติด นะครับแล้วก็ภรรยาชอบตัวสูงด้วย นะฮะนี่แหละฮะคุณผู้ชมการตัดสินใจนะครับต้องตัดสินใจให้ดีนิดนึงนะครับในเรื่องของรถจะได้ออกไป เขาเรียกว่าอะไรไม่ผิดหวังนะครับไม่ผิดหวังแล้วเพราะว่ารถเราไม่ได้ซื้อปุ๊บแล้วจะเปลี่ยนใหม่ได้เลยนะฮะก็ ตัดสินใจอย่างลูกค้าตอนแรกก็จองไปแล้วนะครับเป็นตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นตัวยกสูงก็ถือว่ายังเปลี่ยนทันนะฮะก็ถ้าใครสนใจยังไงก็เซลล์ต้นนะครับประจำอยู่นี่ครับคุณผู้ชมสาขาพิมายนะครับเยื้องที่ว่าการอำเภอจะอยู่ฝั่งตรงโน้นนะครับก็เข้ามาสอบถามมาพูดคุยกับเซลล์ต้นได้นะครับว่าเรายินดีให้คำปรึกษานะครับ รถที่อยู่บนโชว์รูมนะครับเราก็มีให้ดูเรื่อยๆอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละวันแต่ละอาทิตย์เพราะว่ารถก็จะมีการ ซื้อเข้าขายออกอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ